สวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับคลิปรายเดือนไม่ใช่คลิปรายเดือน คลิปรายไตรมาสความรักนะครับผมแล้วก็คลิปรายปีนะฮะออกให้ตั้งแต่ เดือนมกราคมแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปรายปีนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเพราะว่า ข้อดีก็คือจะได้วางแผนสำหรับปีนี้ทั้งปีได้นะครับว่าช่วงเดือนไหนจะเกิดอะไรขึ้นคร่าวๆนะครับเน้นย้ำว่าคร่าวๆนะครับผมจะได้วางแผนถูกนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคลิปรายเดือนมันก็แบบรวดเร็วอะคือพอเปลี่ยนเดือนไปเนื้อหามันก็เปลี่ยนพอเนื้อหามันเปลี่ยนปุ๊บบางทีแล้วอาจจะแบบว่าเอ้ยมีเวลา1อาทิตย์เองทำไมทำแบบว่าเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นไม่ทันเนาะพอถึงจังหวะที่ดีไปจังหวะพวกนี้มันก็อาจจะแบบว่าเลยไปแล้วนั่นเองอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไปรีเช็คกันได้นั่นเองนะครับผม สำหรับเดือนนี้นะครับดาวอาทิตย์กุมดาวจันทร์นะครับผมซึ่งเป็นดาวประจำตัวด้วยดาวพฤหัสและก็เนปจูนนะครับในเรือนที่ 9 เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนนะครับการต่างประเทศการเดินทางในวันนิวมูนนะครับผมตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมีโอกาสที่ดีมากเกี่ยวกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเดินทางในประเทศหรือว่าเดินทางต่างประเทศนะครับสำหรับผู้ที่วางแผนเอาไว้ว่าจะต้องเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าไปศึกษาต่อก็ดีนะครับผมดาวพฤหัสในเดือนนี้จะสนับสนุนในเรื่องของการศึกษานะครับผมของคุณอย่างเต็มที่นะครับกลุ่มดาว4ดวงนะครับผมนี้ทำมุมที่ดีต่อดาวยูเรนัสในเรือนที่ 11 ด้วยนะฮะเกี่ยวข้องกับสังคมนะครับเพื่อนฝูงความฝันที่เป็นจริงนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนะครับใฝ่ฝันที่จะเดินทางไปเรียนต่อนะครับผมหรือว่าไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้สำเร็จนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องออกไปเจอโลกกว้างนะครับผมสังคมแปลกใหม่ที่คุณไม่ได้เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมดาวศุกร์ในเรือนที่ 7 นั้นก็จะช่วยส่งเสริมนะครับผมให้ผู้คนนั้นเป็นกำลังใจผลักดันคุณอย่างเต็มที่นะครับในช่วงเวลานี้หลายๆท่านอาจจะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะครับผมด้วยความที่ดาวเสาร์ในเรือนที่ 8 นะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการตายการเกิดใหม่นะครับผมจับคู่กับดาวพุธนะครับดาวของความคิดนะฮะในเรือนที่ 8 โดยเช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับผมจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับให้เป็นคนที่แข็งแรงมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางความคิดนะครับทางอารมณ์นะครับผมมีความเขาเรียกว่า ทำให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในทุกๆด้านนั่นเองนะครับดาวยูเรนัสที่ทำมุมจริงๆแล้วไม่ค่อยทำมุมไม่ค่อยดีกับดาวคู่นี้นะครับผมดาวเสาร์กับดาวพุธนะนั่นทำให้คุณนั้นพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากับคนอื่นๆนะครับเข้าหาเพื่อนๆเข้าหาสังคมเข้าหากับคนที่อยู่รอบข้างให้ได้มากขึ้นนะครับยิ่งคนที่ต้องเดินทางไกลไปเรียนทำงานต่อต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศไปอยู่กับสังคมที่คุณไม่คุ้นเคยนะครับผมก็จะมีความแปลกใหม่นะครับผมก็จะต้องยิ่งปรับตัวให้มากกว่าคนอื่นๆที่อยู่ในสังคมเดิมแต่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะฮะผมในเรื่องของการปรับตัวนะครับผมต่อไปนะครับดาวพุธจะเข้าสู่เรือนที่ 9 ราศีมีนในวันที่ 9 มีนาคมนะฮะเมื่อดาวพุธเข้าสู่เรือนของการเรียนหรือการต่างประเทศนะครับผมดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนของเอกสารของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะครับจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่ดีในการสอบการสัมภาษณ์นะครับผมหรือว่าถ้าคุณกำลังทำเอกสารเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศนะครับหรือว่ายื่นคำร้องอะไรที่เป็นเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับจะเป็นจุดที่ดีนะครับผมที่คุณนั้นจะทำเรื่องของเอกสารนั้นๆนะครับได้สำเร็จนะฮะแต่ว่าก่อนนั้นนะครับดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารจะเข้าสู่เรือนที่ 8 ราศีกุมนะครับคุณจะยิ่งมีแรงผลักดันนะครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะครับนำพาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะครับผมดาวอังคารดาวประจำเรือนที่ 10นะครับผมเรื่องของความสำเร็จนะฮะ ทางอาชีพการงานที่มันเป็นแบบว่า calling นะครับเสียงเรียกร้องทางจิตวิญญาณของคุณนะฮะเข้ามากลุ่มกับดาวเสาร์และส่งถึงดาวยูเรนัสนะครับอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎแบบฉับพลันนะครับผมอาจจะมีความอึดอัดใจบ้างนะจริงๆแล้วนะครับผมเกิดปัญหาที่ทำให้คุณนะจะต้องตามแก้ไขนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไปได้นะครับจะเป็นจุดที่คุณนั้นสามารถไขว่คว้าความสำเร็จที่ตั้งใจเอาไว้นะฮะผมโดยที่ดาวอาทิตย์นั้นจะเข้าสู่เรือนที่ 10 ด้วยเช่นกันนะครับผมในวันที่ 20 มีนาคมนะครับก็จะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของโอกาสแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานอีกด้วยนั่นเองนะฮะต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดาวศุกร์ในเรือนที่ 7 นะครับผมเรือนของคู่จะทำให้คนโสดนั้นมีโอกาสเจอคู่ที่ใช่คู่ที่เป็นโซเมทนะครับผมผ่านทางการเดินทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะครับจาก ดาวเรือนที่ 9 เมื่อกี้นะครับแล้วก็เมื่อดาวศุกร์เข้าไปอยู่ กับดาวเสาร์นะครับหลังจากวันที่ 6 มีนาคมให้ระวังในเรื่องของความจริงจังอย่างรวดเร็วนะครับก็คือก็ชอบแหละนะครับผมอยากได้อยากมีอยากโดนอะไรแบบนั้นนะครับผมอยากแบบว่าคบกันแบบจริงจังนะครับจะทำให้คุณนั้นมีความแบบหึงหวงน่ะเนาะมีความอยากแบบโดยเฉพาะมีดาวอังคารเข้ามาด้วยนะครับยิ่งทำให้คุณนั้นเกิดอารมณ์ที่ เขาเรียกว่าอยากได้อยากครอบครองอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับอยากมีสถานะแบบฉับไวด้วยผลของดาวยูเรนัสนะครับคนมีคู่ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความสัมพันธ์นะครับบางคู่อาจจะรักร้าวได้นะครับผมด้วยผลจากดาวเสาร์ดาวศุกร์กุมการส่งถึงดาวยูเรนัสนะครับอาจจะเป็นปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัวความหึงหวงจากดาวอังคารอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมบางคนอาจจะแบบหึงหน้ามืดตามัวเข้าใจอะไรผิดหนักนะครับผมแล้วก็แบบว่า ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรก็ระเบิดเลยอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็ต้องระวังมากๆนะครับผม Full Moon ในวันที่ 18 ราศีกันเรือนที่ 3 เกี่ยวข้องกับเอกสารการสื่อสารนะครับ ให้ระวังในเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าดาวจันทร์เล็งดาวพุธนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจผิดทางคำพูดนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวข้องกับความไม่พร้อมนะครับผมในการเดินทางก็ได้เพราะฉะนั้นต้อง recheck นะครับผมเรื่องตั๋วเรื่องเอกสาร flight บินอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนที่คุณจะเดินทางนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ ยังไงก็จัดการให้เรียบร้อยก่อนที่คุณจะเดินทางแบบจริงๆจังๆแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมสำหรับคนที่ใหม่สำหรับ คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ channel ของเราเพิ่งติดตามใหม่เพิ่งเข้ามาแบบเอ๊ะช่องอะไรนะครับผมเข้ามาดูใหม่นะฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับผม recheck ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าโหราศาสตร์ของ channel ของเราเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็ การนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนั้นนะครับ recheck ก่อนนะครับผมว่าวันเดือนปีเกิดนั้นนะครับผมอยู่อะไรอุ้ย วันเดือนปีเกิด ออกมาแล้วว่าใบแรกวันเดือนปีเกิดนั้นนะครับผมตรงกับ ที่ผมได้บอกไว้หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ตรงก็ recheck ก่อนนะครับผมดูก่อนนะครับผมเรียบให้เรียบร้อยนะฮะส่วนในแง่ของลัคนาถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบนะครับสามารถหาเวลาเกิดนะฮะกดเข้าไปใน description box นะครับผมด้านล่างนะครับจะมีเว็บไซต์ให้ทั้งหมด2เว็บไซต์นะครับผมเว็บไซต์แรกเป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับผมสำหรับหาลัคนาแต่เว็บไซต์ที่2ก็สำหรับหาลัคนาเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นภาษาไทยนะครับผมของอาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยนะครับผมอาจารย์ปรินนี่นะครับสามารถเข้าไปหาลัคนาได้เลยเพราะว่าในแง่ของโหราศาสตร์นั้นนะครับผมการรู้ลัคนาเนี่ยจะทำให้การดูดวงของคุณนั้นนะครับมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่ายังไม่ทราบลัคนาก็เข้าไปหาได้นะครับผมจะได้รู้ ดาวจันทร์อยู่ตรงไหนดาวศุกร์อยู่ตรงไหนด้วยนะครับผมเอาไว้ดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบแรกมาแล้วว่า Warden of Vessel นะครับ มาถึงก็ค่อนข้างดีเลยอ่ะ อัศวินถือถ้วยนะครับ ไพ่เดท เจ็ดดาบ Lord of Blade มันตกมาคู่กันน่ะ นะครับอ่ะ ผมวางยังไงดีล่ะวางขออนุญาตวางแบบนี้ก็แล้วกันเนาะมันออกมาพร้อมกัน9ดาบ The Max Man หรือ The Hangman นั่นเอง นะครับ Warden of Stuff Lord of Vessel เอ้ยเดือนนี้ นะครับคนเยอะนะ1 2 3 4นะครับ4ใบเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกไปเนาะอ่ะ10ถ้วย แต่อย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับผมว่า มันมีดาวเรือน11อ่ะดาวยูเรนัสอยู่ในเรือน11อ่ะคนก็จะเข้ามาเยอะนิดนึงนะครับ Lord of Disc อ้อย เข้ามาครบ4ธาตุเลยนะเนี่ย Lord of Disc ธาตุดิน Lord of Blade ธาตุลม Lord of Vessel ธาตุน้ำนะครับ Warden of Staff เป็นธาตุไฟนะครับผมอ่ะใครโสดก็เตรียมตัว เอียงเนี้ย <laughs> Lord of Staff นะครับ King ขึ้นมาครบ4ใบเลยนะฮะ อ่ะอยากได้อยากโดนใครล่ะอ่ะหากันเข้าไปนะครับผมคุณมีโอกาสเจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ว่างน่ะไม่ว่างเว้นน่ะเดทกันแบบว่ากระจุยกระจายนะครับอ่ะไพ่ใบที่1นะครับ Warden of Vessel นะครับผมหรือว่า Knight of Cups นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้เข้ามานะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือนะครับผมต้องการการ support ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับผมจะมีคนมากมายนะครับผมแบบว่าพาเหรดกันเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พระราชาธาตุดินพระราชาธาตุไฟพระราชาธาตุน้ำเดี๋ยวนะพระราชาธาตุดินพระราชาธาตุลมพระราชาธาตุน้ำพระราชาธาตุไฟนะครับผมอัศวินถือไม้อัศวินถือถ้วยนะครับเข้ามาแบบเต็มที่เลยนะเข้ามาแบบว่าคุณแบบหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนอันนี้เราไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวนะครับพูดถึงในแง่ของความช่วยเหลือพูดถึงในแง่ของ การเจรจานะครับการพูดคุยการสร้าง connection ใดๆก็ตามนะครับผมได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง มันอาจจะสร้างความหนักใจให้คุณนิดนึงอ่ะคือพอคนมันเข้ามาเยอะมันก็แบบสับสนตาลายไงนะคุณก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครจะดิวกับใครจะอะไรกับใครมันก็เลยออกไพ่เก้าดาบขึ้นมาก็คือแบบมันมีความเครียดมันมีความกังวลเนาะนะครับแล้วก็ คนทั้ง4คนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่มีความแตกต่างกันแต่อย่างพระราชาถือดาบเนี่ยก็จะเข้ามา force คุณอ่ะแบบว่า คือเข้ามา เขาเรียกว่าล่วงล้ำถึงอาณาเขตต้องห้ามของคุณอย่างเงี้ยบางคนเป็น introvert อะรู้จักใช่ไหมนะครับผมเป็นคนเก็บตัวเป็นคนแบบว่าไม่เข้าสังคมอะไรเงี้ยแล้วจู่ๆก็เข้ามาแบบว่า พยายามจะเข้าถึงตัวคุณน่ะคุณก็จะมีความอึดอัดมีความกังวลเนาะนะครับสำหรับบางท่านนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีความสัมพันธ์แบบอาจจะไปแอบชอบคนที่มีแบบว่ามีครอบครัวแล้วมีความสัมพันธ์แล้วน่ะและทีเนี้ย The Death เข้ามาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะได้ปลดปล่อยเนาะเหมือนกับไพ่ The Hangman ใบเนี้ยเข้ามาทำให้คุณนั้นตกผลึกอะทำให้คุณเกิดความคิดเกิดแบบว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ไปทำไมฉันรออะไรฉันรอใครอยู่นี่ผมบอกไปบางคนมีโอกาสแบบรักร้าวนะครับผมมีโอกาสที่จะความรักนั้นแบบว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ต้องจบกันไปก็ต้องแยกย้ายกันไปแต่อย่างที่บอกไปเอ้ยคนมันเข้ามามันมีช้อยส์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณแบบเลือกเยอะแยะเดือนนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงความเป็นนักรักน่ะ นะครับผมสุดจริงๆสุดแบบสุดจริงๆผมกำลังคิดอยู่เลยนะตอนที่จะเปิดไพ่ไปเนี่ยว่าถ้ามันมาครบ4มันคงแบบแบบ ตกใจน่ะอะไรแบบนั้นแล้วมันก็มาจริงๆนะครับดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยในเรื่องของคนอาจจะแบบว่าเยอะแยะวุ่นวายมากมายนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะแต่ว่าจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีความสุขนะ คือหลุดจากคนนึงไปก็มีคนอื่นต่อแถวกันเข้ามาอยู่ดีอะนะครับผมดังนั้นก็คือไม่แห้งนะครับผมไม่แห้ง ไม่นกอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมThe Star เข้ามา ความหวังนะครับ The Star คือความหวังเนาะความฝันที่เป็นจริงนะครับผมคือบางคนอยากได้เจอคนดีๆอยากได้คนที่เข้ามา support นะครับความสำเร็จของคุณอยากได้คนที่เข้ามา support ความสุขของคุณนะครับผมมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเข้ามานะครับผมโดยเฉพาะนะครับ Lord of Blades เนี่ยนะครับผมพระราชาธาตุลมเนี่ยนะครับกับ The Star คนราศีกุมเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทมากๆนะครับผมในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้นะฮะอาจจะเข้ามาทำให้คุณนั้นเกิดความแบบ คือถ้าไม่เครียดก็หวั่นไหวอ่ะสองอย่างนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะฮะต่อไปนะครับไพ่ Destiny นะครับบางคนนั้นมาถึงจุดที่คุณจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะบางคนเศร้ามานานนะครับผมผิดหวังมานานเจ็บช้ำน้ำใจมานานจากไพ่7ดาบเนี่ยจากไพ่ The Hangman เข้ามาทำให้คุณนั้นเริ่มคิดเริ่มตกผลึกบางอย่างไพ่ Death เข้ามาตัดสินใจเปลี่ยนนะครับผมไพ่ Destiny มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาไพ่กงล้อ Wheel of Fortune ใบเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคยมีช่วงชีวิตที่มันตกต่ำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ดีอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะไหลลงมาด้านล่างถูกต้องนะครับผมการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมามันเป็นเรื่องของวัฏจักรเนาะบางคนก็อาจจะต้องแก้ปัญหานะไพ่เดทขึ้นมานะครับผมต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ปัญหาอื่นๆที่มันเข้ามานะครับดังนั้นอยากให้มองเป็นเรื่องปกตินะครับผมชีวิตมีขึ้นมีลงนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไปนะครับไปตามจังหวะชีวิตเนาะนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าหลายๆคนนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปบางคนอาจจะรักคนมีเจ้าของชอบคนมีเจ้าของแต่พอถึงวันนี้จะต้องแบบเดินออกจากกันจะต้อง move ออกจากกันมีความเศร้าโศกมีความเสียใจต่อให้มีใครแบบว่าเข้ามาก็ตามกี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5 6ใบนะครับผม6ใบเข้ามาเนี่ยคุณก็ยังมีความเศร้านะเก็บตัวปิดใจต่างๆนานานะครับผมนั่นทำให้มันไม่เกิดความสุขนั่นเองนะครับผมดังนั้นก็ ผมไม่บังคับนะ ผมไม่บังคับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอยู่ที่เดิม เข้าใจนะครับ ไปให้สุด เป็นกำลังใจให้ ไปให้สุดนะครับผมสุดเมื่อไหร่แล้ว เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคุณอยู่ได้หรือคุณอยู่ไม่ได้ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ถอยก็แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าตอนนี้ไม่มั่นใจไปต่อนะครับผมนะฮะ ไม่มีการบังคับ ไม่มีการอะไรคุณทั้งนั้นนะครับผม แต่ว่า by the way นะครับ ไพ่ธีมของเดือนนี้มันเป็นไพ่ movement เข้ามาน่ะ movement คืออะไรครับ ไพ่ของการเคลื่อนที่น่ะนะครับสำหรับบางคนอาจจะพร้อมแล้วนะครับ ที่จะเปลี่ยน ที่จะปรับ ที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เจอโอกาสไปหาโอกาสดีๆ ไปตามหา เขาเรียกว่าสิ่งที่ใช่ สิ่งใหม่ๆสำหรับคุณนะครับผม เบี้ยวนะครับ ไปตามหาสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองนะครับสำหรับหลายๆท่านเนาะ ดังนั้นก็จะเป็นจังหวะเป็นโอกาสเป็นเวลาที่ดีนะครับผมสำหรับคนที่พร้อมที่จะ move แล้ว move on แล้วนะครับผมไพ่ New Moon in Gemini นะครับผม communication is key นะครับสำหรับบางคนบางคู่บางความสัมพันธ์นะครับหรือแม้แต่ใครก็ตามที่เอาความสัมพันธ์ดีแต่ต้องการความช่วยเหลือ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะการสื่อสารพูดคุยเป็นสิ่งสำคัญนะครับอยากได้ก็ต้องร้องขอนะครับอยากรู้จักก็ต้องเข้าไปคุยนะครับผมไม่งั้นก็อาจจะนกนะ ปิดใจก็นกอะไรแบบนั้นนะครับผมดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปิดใจอยากจะไปต่อนะครับการพูดคุยการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากดังนั้นก็ต้องเปิดใจเอาไว้นะฮะ คำแนะนำนะครับดอกกาเดเนียนะครับชัดเจนมากๆดอกกาเดเนียเขาบอกว่า listen to the divine whisper stirring in your heart นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้วแบบ รักนะอยากอยู่ด้วยนะแต่ว่าคุณประเมินแล้วว่าฉันไม่ไหวนะ นะครับจู่ๆคุณแบบว่าฉันจะอยู่ตรงนี้แหละฉันจะรอฉันมีความมุ่งมั่นแล้ววันหนึ่งมันมีเสียงกระซิบบางอย่างขึ้นมาในดังขึ้นมาในหัวคุณ จะดีหรอ โอเคหรอดีกับตัวฉันจริงๆหรอเมื่อนั้นแหละการเปลี่ยนแปลงกำลังเข้ามาแล้วนะครับผมแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าอ่ะมั่นใจไหมโอเคมั่นใจอยู่ได้ไหมอยู่ได้ทนได้ทนไหวไหมทนไหวนะครับอันนี้อยู่ไปเลยนะครับไม่มีการบังคับอะไรคุณให้คุณออกมาคุณพอใจจะ movement ออกมาจะพอใจจะเคลื่อนที่ออกมาจากตรงนั้นทำเลยแต่ถ้าไม่พอใจมีใครบังคับคุณได้ไหมไม่มีนะครับผมดังนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเนาะนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยไพ่บอกแบบนี้จะต้องเปลี่ยนไหมนะครับผมแล้วแต่การประเมินเหตุการณ์ของคุณได้เลยนั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเราสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ